สวัสดีครับทุกคนครับแล้วในวันนี้นะฮะโอ๊ตพาทุกท่านนะครับมาดูบ้านหนึ่งหลังกันนะฮะสำหรับบ้านหลังนี้นะฮะเป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นนะครับบนที่ดินเนี่ยถึง80ตารางวาเลยนะฮะแล้วก็ราคาเนี่ยเพียงแค่3ล้านกลางๆเท่านั้นนะครับตัวบ้านผมบอกเลยว่าดีไซน์ออกมาได้ทันสมัยนะครับอินเทรนด์กับยุคนี้มากๆเลยครับ ทำเลที่ตั้งของบ้านหลังนี้นะครับเขาจะตั้งอยู่ตรงอำเภอสันทรายนะฮะตรงเส้นวงแหวนรอบ3นะครับห่างๆกับโอกระจูสันทรายเนี่ยถ้าใครเคยไปนะครับประมาณสัก2กิโลนะฮะเข้าซอยมาจากทางโอกระจูนะครับบ้านหลังนี้เนี่ยจะเป็นบ้านนอกโครงการนะครับแต่ว่าโดยรอบบ้านเนี่ยก็จะมีเพื่อนบ้านนะครับที่เขามาสร้างบ้านนะฮะแล้วก็อยู่อาศัยกันแล้วนะครับทำให้ตัวบ้านเนี่ยจะไม่ได้เปี่ยวนะครับมีเพื่อนบ้านอยู่บริเวณโดยรอบเลยนะฮะ สำหรับที่ดินของบ้านนะครับจะอยู่ที่80ตารางวานะฮะพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านเนี่ยจะอยู่ที่168ตารางเมตรนะครับมีหมด3ห้องนอน3ห้องน้ำนะครับถนนหน้าบ้านเนี่ยจะกว้าง7เมตรนะครับ และหน้าบ้านนะครับหลังนี้นะจะหันหน้านะครับออกไปทางทิศตะวันออกนะครับเฉียงใต้หน่อยๆนะครับ ตรงส่วนตรงนี้นะฮะก็จะเป็นบริเวณของโรงจอดรถนะครับตรงโรงจอดรถเนี่ยจะสามารถรองรับการจอดรถได้อยู่ที่2คันครับ วัสดุหลักๆในการสร้างบ้านนะครับเราก็จะใช้ของ SCG นะครับรับประกันได้นะฮะในเรื่องของคุณภาพวัสดุในการก่อสร้างครับ ขนาดของพื้นที่บ้านนะครับถึง80ตารางวาทำให้มีพื้นที่บริเวณโดยรอบบ้านยังเหลือนะครับคุณสามารถจะปลูกต้นไม้นะฮะเพื่อเพิ่มความร่มรื่นนะครับความสวยงามให้กับตัวบ้านได้นะฮะ การดีไซน์ของบ้านนะครับคือตรงช่องตรงนี้นะฮะคุณเห็นไหมตรงช่องตรงนี้เนี่ยที่จริงเนี่ยเราสามารถลงต้นไม้นะครับขนาดใหญ่ได้นะฮะเพื่อทำเป็น layout ของต้นไม้ที่อยู่ตรงกลางบ้านนะครับทำให้ดีไซน์ของบ้านเนี่ยมีความร่มรื่นมากขึ้นนั่นเอง แล้วเราก็เข้ามาภายในบ้านนะครับจากประตูทางเข้าหน้าบ้านนะฮะคือตรงส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็นบริเวณโซน living นะครับหรือโซนนั่งเล่นนั่นเองนะฮะตรงนี้เนี่ยคุณสามารถตกแต่งนะครับเป็นสไตล์มินิมอลก็ได้นะครับวางโซฟานะครับแล้วก็วางทีวีทางด้านนู้นนะครับตรงนี้เรามีกระจกขนาดใหญ่นะฮะสามารถติดผ้าม่านนะครับเป็นผ้าม่าน2ชั้นนะฮะทำให้ตัวบ้านเนี่ยจะดูโล่งแล้วก็โปร่งสบายมากขึ้นครับ ภายนอกบ้านเนี่ยมันจะดูเป็นสไตล์โมเดิร์นใช่ไหมครับแต่ภายในเนี่ยเราพยายามคุมโทนนะเห็นไหมว่าตรงประตูเองก็ตามหรือบันไดเองก็ตามเนี่ยเราจะใช้สีไม้อ่อนๆนะครับทำให้การตกแต่งหรือลงเฟอร์นิเจอร์เนี่ยสไตล์มินิมอลเนี่ยจะทำได้ง่ายขึ้นครับแล้วก็ตรงส่วนนี้นะครับตรงส่วนนี้เป็นอีกหนึ่งห้องนะตรงนี้เนี่ยที่จริงสามารถทำเป็นโซนของห้องอีกหนึ่งห้องก็ได้หรือสามารถทำเป็นโซนห้องครัวภายในบ้านก็ได้นะครับแล้วก็ทำเป็นโซนซักล้างเพราะว่าเราเตรียมส่วนของก๊อกเอาไว้ให้แล้วนะครับแล้วก็มีท่อระบายน้ำนะครับที่สามารถวางเครื่องซักผ้าตรงบริเวณนี้ได้นะครับด้านหลังบ้านเนี่ยก็จะเห็นวิวทุ่งนานะฮะแล้วก็เห็นวิวดอยสวยมากๆเลยนะครับ ถัดมาครับก็จะเป็นส่วนของห้องนอนชั้นล่างอีกหนึ่งห้องนะครับคือตรงบริเวณนี้นะฮะ layout ตรงนี้เนี่ยคือทำเป็นห้องนอนนะครับข้างล่างเลยนะฮะขนาดใหญ่เลยมีการแบ่ง partition นะครับระหว่างโซนนอนนะครับแล้วก็โซนของทำตู้ได้นะครับคือเมื่อกี้ทางเข้ามานะสามารถทำเป็น walk-in closet ได้นะครับ ขนาดห้องสามารถลงเตียงขนาด5ฟุตได้นะฮะแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีขนาดใหญ่มากนะครับเป็นขนาดห้องที่ใช้งานได้หรือถ้าใครต้องการปรับห้องนี้เป็นโซนของห้องทำงานก็ทำได้เหมือนกันนะครับตรงนี้เห็นไหมฮะจะเป็นโซนของ walk-in closet นะครับที่สามารถบิวตู้ได้นะครับตรงนี้ติดกับโซนด้านหลังเลยด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นวิวทุ่งนานะครับเนี่ยกว้างๆเลยนะฮะแล้วก็จะเห็นวิวดอยด้วยติดกับห้องนี้ข้างๆเลยก็จะเป็นบริเวณของห้องน้ำข้างล่างนะครับหรือห้องน้ำชั้น1นะฮะตรงส่วนนี้ครับ ถัดมาเราจะขึ้นไปดูโซนบริเวณชั้น2กันนะครับบนชั้น2ของตัวบ้านเนี่ยจะมีด้วยกันอยู่ทั้งหมด2ห้องนอนนะครับแล้วก็2ห้องน้ำนะฮะ บนชั้น2ของตัวบ้านเนี่ยสิ่งที่ผมชอบเลยนะฮะคือมันมีแค่2ห้องนอนก็จริงแต่ว่ามันจะมี living space อยู่ตรงกลางนะครับระหว่างห้องนอนคือตรงนี้เนี่ยสามารถ build ทำเป็นส่วนนั่งเล่นหรือเพิ่มเติมอะไรก็ได้นะฮะตามที่คุณต้องการเลยนะครับ ห้องนอนแรกที่ผมจะพามาดูนะฮะคือห้องนอนนี้นะครับห้องนอนนี้จะเป็นห้องนอนใหญ่สุดนะครับ ห้องนอนเนี่ยเขาได้แบ่งเรื่อง layout นะครับในส่วนของจะทำ walk-in closet เอาไว้แล้วนะครับคือทางเข้ามาเนี่ยคุณสามารถ build ตู้เสื้อผ้านะครับตรงบริเวณส่วนนี้ได้นะฮะมีขนาดที่กว้างเลยนะครับคือเขาแบ่ง layout ฟังก์ชันที่คุณสามารถจะตกแต่งหรือดีไซน์บ้านเนี่ยเอาไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้วซึ่งมันก็ง่ายสำหรับเรานะครับไม่ใช่ห้องนอนโล่งๆนะฮะ แล้วก็ภายในห้องนอนนี้นะครับก็จะมีส่วนของห้องน้ำเอาไว้ให้ด้วยนะฮะและที่สำคัญห้องนอนนี้เนี่ยก็จะมีประตูนะครับที่สามารถออกไปตรงระเบียงบริเวณทางด้านหน้าบ้านได้ด้วยครับ ถัดมาตรงนี้นะครับก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำภายในห้องนอนนี้นะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปแล้วนะว่าบนชั้น2เนี่ยมีข้อดีคือมันมีตรงส่วนของ space นะครับที่สามารถทำเป็นส่วนนั่งเล่นอีกส่วนหนึ่งบริเวณชั้น2ได้ อันนี้คือสิ่งที่ผมชอบเลย มันทำให้ตัวบ้านเนี่ย พอขึ้นชั้น2เนี่ยมันจะดูไม่อึดอัดจนเกินไปนะครับมีพื้นที่ใช้งานเพิ่มเติมนั่นเองนะครับแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอนบนชั้น2นะครับก็คือห้องนี้ฮะ คือห้องนี้เนี่ยจะมีขนาดเล็กกว่าห้องนอนเมื่อสักครู่นี้นะครับเพราะเมื่อกี้เป็นห้องนอนใหญ่นะแต่ภายในห้องนอนนี้นะครับสิ่งที่ดีเลยคือเขามีห้องน้ำภายในตัวไว้ให้ด้วยนะครับแล้วก็จัดเรื่อง layout ในส่วนของที่สามารถทำ walk-in closet เอาไว้ให้ด้วยนะครับคือห้องนี้เนี่ยขนาด layout นะครับจะใกล้ๆเคียงกับห้องนอนชั้น1เลยนะครับฟังก์ชันการใช้งานผมว่าก็ค่อนข้างโอเคนะสำหรับห้องนอนนะครับในแต่ละห้องครับ ตรงนี้คือส่วนของห้องน้ำนะครับที่เป็นห้องน้ำในห้องนอนนี้นะฮะคือสิ่งที่ดีเลยนะครับว่า2ห้องนอนใหญ่ๆเลยที่มีห้องน้ำภายในตัวไว้ให้นะครับ สำหรับบ้านหลังนี้เนี่ยผมบอกว่ามันมีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับข้อดีเนี่ยผมว่าผมรีวิวไปหมดแล้วนะครับว่าบ้านเป็นสไตล์โมเดิร์นนะครับฟังก์ชันต่างๆเป็นยังไงแต่ข้อเสียที่ผมตินะครับคือฟังก์ชันพื้นที่ใช้สอยชั้น1เนี่ยมันน้อยไปนิดนึงชั้น2เนี่ยผมไม่มีปัญหานะแต่ชั้น1เนี่ยผมว่าฟังก์ชันมันเล็กไปหน่อยนะครับเราอาจจะต้องมาขยายหรือต่อเติมบริเวณด้านหลังบ้านเพิ่มนะครับเพื่อทำเป็นโซนของห้องครัวใหม่นะฮะโซนห้องครัวเดิมของบ้านเนี่ยอาจจะต้องทำเป็นโซนของ dining นะครับหรือโซนรับประทานอาหารนั่นเองฮะเพราะตัวบ้านเนี่ยที่เขาทำออกมาให้นะครับคือห้อง living ก็เล็กไปนิดนึงนะครับโซน dining ก็ยังไม่มีนะฮะอันนี้คือส่วนที่เราอาจจะต้องมาตกแต่งนะครับหรือต่อเติมเพิ่มนั่นเองฮะส่วนรวมอื่นๆเนี่ยผมว่าโอเคหมดเลยนะส่วน location นะครับแล้วการเดินทางเนี่ยคุณก็ต้องมาดูเองอีกทีหนึ่งครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจบ้านหลังนี้นะคุณสามารถติดต่อทีมงานเซลล์ฝ่ายขายของเรานะครับเพื่อเข้ามานัดเยี่ยมชมนะมาดูบ้านตัวจริงนะครับดู location การเดินทางนะฮะแล้วก็ดูสภาพแวดล้อมของบ้านก่อนได้นะครับสำหรับวันนี้นะฮะโอ๊ตแล้วก็เชียงใหม่เลิฟโฮมขอบคุณทุกท่านมากนะครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับทุกคนครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ช่องเรากันด้วยนะฮะบ๊ายบายครับทุกคนครับ